รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือพระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงกธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือพระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตรและพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ในประเทศไทย ซึ่งได้ชื่อว่า เป็นดินแดนที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองที่สุด พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ ที่อำนวยความร่มเย็นเป็นสุขมาโดยตลอดนั้น มีพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่เจริญสมณธรรมสัมมาปฏิบัติ ประกอบด้วยปฏิปทาศีลาจารวัตรที่เคร่งครัดงดงาม เป็นที่เคารพศรัทธาของบรรพชิตและฆราวาสทั่วไปและไพศาล ในฐานะพระบุพาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระแห่งกองทัพธรรมพระกรรมฐาน คือท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านกำเนิดในตระกูลแก่นแก้วเมื่อวันพฤหัสบดีเดือนยี่ปีมะเมีย ตรงกับวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม ณ บ้านคำบง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ถิ่นทุรกันดารในภาคอีสาน โยมบิดามีนามว่าคำด้วง โยมารดามีนามว่าจัน สถานที่แห่งนี้ คือแหล่งกำเนิดของเด็กชายมั่นนามสกุลแก่นแก้ว มีพี่น้องร่วมอุทรด้วยกันทั้งหมดเก้าคน ท่านเป็นคนโต ซึ่งการต่อมา จากเด็กชายชนบทที่ห่างไกลความเจริญด้านวัตถุ ได้เจริญในคันลองแห่งพุทธะ เป็นพระสุปฏิปันโนที่สมณะและมหาชนอภิวาทวันทาสการะท่านในฐานะ มหาครุ พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ที่สร้างคุณูปการแก่ชาวพุทธให้ได้สดับธรรมะพระป่าอมตะธรรมที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งสงบเย็นเป็นที่สุด
คุณสมบัติของท่านดีจริง พิเศษจริงๆคืออย่าง รู้จิตใจของคนอื่นเนี่ย รู้จริงอาจารย์มั่นเนี่ย ได้ประจักษ์แก่ตัวเองมาแล้ว วันนั้นไปกราบท่าน ท่านฉันเสร็จใหม่ๆอย่างนี้จะจะเป็นพระหรือเณรก็ไม่ทราบ ตำหมากแล้วมาถวายท่านแต่ไม่ได้ประเคน วางไว้ข้างๆแต่อาจารย์มั่นก็หยิบขึ้นมาฉัน เราก็เป็นแต่เพียงนึกว่าเอ๊ะ อาจารย์ฉันหมากไม่รับประเคน พระหรือเณรเนี่ย ท่านก็สวนความคิดของเราทันที ว่าเออ ฉันหมากไม่ได้รับประเคนหรือพระหรือเณรเนี่ย คุณสมบัติเหล่านี้ประจำตัวของอาจารย์มั่น
ท่านพระอาจารย์มั่น มีนิสัยเด็ดเดี่ยวมาแต่ครั้งปฐมวัย รับผิดชอบต่อการงานที่บิดามารดามอบหมาย ช่วยดูแลน้องๆร่วมอุทรด้วยความอารี ท่านได้มีโอกาสศึกษาหนังสือไทยและหนังสือขอม สนใจในวรรณกรรมอีสานที่มีคติธรรมสอดแทรกอยู่ ด้วยความที่มีจิตใจน้อมมาทางพระพุทธศาสนา เมื่อเด็กชายมั่นแก่นแก้วอายุสิบห้าปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดบ้านคำบงมาตุภูมิของท่าน ด้วยความสนใจศรัทธาในหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ท่านสามารถเรียนสูตรต่างๆในสำนักได้อย่างรวดเร็ว ครั้งบวชเป็นสามเณรได้สองปี ท่านจำต้องสึกออกไปช่วยบิดามารดาตามคำขอร้อง แม้สึกออกไปแล้วท่านก็ยังมีความปรารถนาที่จะบวชอีกด้วยความเลื่อมใสในชีวิตนักบวช เมื่ออายุได้ยี่สิบสองปี ท่านจึงลาบิดามารดาเพื่ออุปสมบทท่ามกลางอนุโมทนาสาธุการของบุพการีผู้มีพระคุณ ท่านได้เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ที่วัดศรีทอง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งปัจจุบันได้รับพระราชทานนามเป็นวัดศรีอุบลรัตนาราม พระอารามหลวง โดยมีพระอริยกวีอ่อนเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูศรีธาชัยเสโนเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูประจักษ์อุบลคุณสุยเป็นพระอนุสาสนาจารย์ ได้รับฉายาทางพระพุทธศาสนาว่า ภูริทัตโต เมื่ออุปสมบทแล้ว ได้มาบำเพ็ญสมณธรรมกับท่านพระอาจารย์เสากันตสีโลที่วัดเลียบเมืองอุบลราชธานี และได้ไปพำนักที่วัดบูรพาซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนัก
ก็หลวงปู่สิทธาก็เป็นเจ้าวาดองค์แรก ท่านมาสร้างโบสถ์หลังนี้นะคุณหลวงสมสิทธิ์ หลังที่นั่งทุกอยู่นี่แหละ เป็นโบสถ์เก่า ต่อมาก็มี หลวงปู่เสา มาปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่สิทธาตรงนี้ แล้วก็ หลวงปู่มั่นมาบวชก็อยากมาศึกษาจากหลวงปู่เสาอีกทีหนึ่งมาปฏิบัติธรรม
ในระยะแรกท่านได้ศึกษาปฏิบัติเบื้องต้นอันเป็นส่วนหนึ่งของพระวินัย และศึกษาข้อปฏิบัติอบรมจิตใจ คือนั่งสมาธิ เดินจงกรม และสมาทานธุดงควัตร ปีต่อๆมา ท่านได้ออกแสวงหาวิเวกกับท่านพระอาจารย์เสากันตสีโล บำเพ็ญสมณธรรมตามสถานที่อันเป็นสัปปายะในแหล่งต่างๆและยังได้จาริกไปทางฝั่งซ้ายเมืองหลวงพระบางประเทศลาวอีกด้วย
ตามประวัตินั้นในหนังสือครูบาอาจารย์ อย่างพระเดชพระคุณหลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ ท่านอาจารย์มหาบัว วัดป่าบ้านตาด ท่านก็ได้เขียนชัดเจนมากแต่ท่านเจ้าคุณ วิริยาจารย์ วัดธรรมมงคลท่านก็เขียนอีกส่วนหนึ่งประวัติ แต่ทีนี้บางอย่างในสถานที่ภูหล่นแห่งนี้บางทีไม่มีในประวัติของครูบาอาจารย์ ถึงสถานที่ปฐมวิปัสสนาไม่มีในประวัติเล่มไหนเขียน มันก็เลยเป็นประวัติที่ตกหล่น รู้เฉพาะ ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ในเขตแถวๆอำเภอศรีเมืองใหม่ ไปบวชว่าอยู่บวชอยู่ที่วัดศรีอุบลบวชก็ไปปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงปู่เสาอยู่ที่วัดเลียดบ้างวัดบุรพาบ้าง พอดีก็บอกว่าท่านเรียนนักธรรมถึงจะท่านนักธรรมชั้นตรีชั้นโทก็จบ แล้วก็นั่งสมาธิกับหลวงปู่เสาฝึกสมาธิภาวนาไปด้วย ในขณะนั้น ท่านหลวงปู่มั่นฝึกตัวอุกฤษมากทั้งกลางวันกลางคืน จิตก็ได้รับความสงบเกิดนิมิตไม่มีประมาณเลยอยู่ตรงนั้น นิมิตนั้นก็จริงบ้างไม่จริงบ้าง ท่านทำอย่างนั้นสองพรรษาอย่างยิ่ง แต่จิตไม่สงบ เพราะเป็นห่วงโยมแม่ คงไม่ใช่ทางเราคงไม่มีบุญมีวาสนาแล้วก็ไปลาหลวงปู่เสา ไปลาหลวงปู่เสาว่าจะกลับมาเยี่ยมโยมมารดาที่บ้านคำบง เออ ถ้าเธอไปอาจารย์ก็จะไปด้วย ไปคำบง พอดีก็กลับมา กลับมาทีนี้พอได้ยินข่าวชาวบ้านได้ยินว่า พระอาจารย์มั่นออกมาบ้าน ทั้งเพื่อนเก่าที่เป็นผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้างก็มารุม สอบถามอันนั้นอันนี้อึ้งพลึงกันอยู่สองวันสามคืน นี่ก็ พูดกันไร้สาระไปอย่างนั้นอย่างนี้หลวงปู่เสาเห็นทางไม่ดีแล้วไม่ได้ละ คือพูดง่ายๆแล้วภาวนาแล้วจิตเมื่อก่อน หลวงปู่เกิดความฟุ้งซ่าน คิดจะท้อแล้ว คือจิตจะน้อมออกไปทางลาสิกขา นี่ตามเราอยากลาสิกขาแล้ว หลวงปู่มั่นก็รู้อ่ะเป็นหลวงปู่เสาท่านอาจารย์ก็รู้อย่างนี้ก็ตามหลวงปู่มั่นออกมา ยิ่งจิตยังคิดอย่างนั้นอยู่แล้วก็ญาติโยมผู้หญิงผู้ชายก็มามาลุมมาตุ้มเลย จิตก็ยิ่งยิ่งยิ่งตั้งไม่ได้ หลวงปู่เสานี่จึงหาอุบายว่าเออสถานที่ตรงนี้ตรงไหนที่เห็นว่าเป็นสัปปายะที่สงบบ้าง พาอาจารย์ไป หลวงปู่มั่นก็ว่าตอนสมัยเป็นสามเณรเคยมาที่สถานที่ภูหล่นเคยไปทำทำที่ปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้ เป็นอุบายของครูบาอาจารย์คือหลวงปู่เสาก็เลยออกมา เมื่อออกมาแล้วก็ มาพักอยู่ที่นี่นาน หลวงปู่มั่นก็เลยจากออกจากหมู่จากญาติจากโยมจากเพื่อนสนิทมิตรสหายออกมานั่นก็มาถึงสถานที่ตรงนี้มันสงบ เมื่อกว่าสมัยก่อนนั่นเสียง อยู่ที่ทุ่งนาที่รถเลี้ยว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 ขวาเข้ามาหน้าวัดมันเป็นดินป่ง เป็นบัวกระทิงเป็นกวางเป็นเก้งอะไรลงกินดินป่ง เสือจะร้องทั้งคืนอยู่ที่ทุ่งนาเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้เป็นดินป่ง พวกเสือจะมารอกัดมารอกินวัวกินเก้งอยู่แถวๆนี้ร้องกัน เป็นคนหนึ่งทั้งคืนคืน บางทีมันก็ดึงวัวดึงอะไรขึ้นมากินอยู่บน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 ตีนเขาเนี่ยบนทางขึ้นมาเนี่ยแต่ชาวบ้านเขาเล่าอย่างนั้น สมัยนั้นเมื่อช้างเข้ามาชาวบ้านเขาจะเอาไม้ ขึ้นไปบนยอดไม้สูงๆกลางคืนก็ก่อกองไฟที่นี่ที่ก็ดึงดึงมันก็ดังเล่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 ง กันช้าง คือได้ยินเสียงมันก็ไม่เข้ามาแล้วก็ก่อกองไฟมีเวรยามกลางคืน ชาวบ้านก็ยังพูดว่าเอออบอุ่นแต่หลวงปู่มองขึ้นมาบนภูหล่นนี่ เห็นแสงเทียนริบหรี่ริบหรี่ก็พออุ่นใจบ้างเขาก็ประนมมือขึ้นมาทางนี้อุ่นใจกับหลวงปู่อยู่ ท่านก็ลงไปบิณฑบาตก็ข้ามป่องนี้ไป ก็เลยทีนี้สัตว์ไอ้พวกที่มันไม่รู้ภาษาอย่างยิ่งก็คือหมี หมีตัวเท่าคน มันเข้ามามันไปเรื่อยๆอ่ะ มันไม่ไหวแล้วอย่างเนี้ย มันขึ้นมาบางทีสองสามคนก็ขึ้นมาจะขึ้นมาตอนนั้นก็ขึ้น ก็เลยชวนหลวงปู่เสาก็เลยชักชวนชาวบ้าน ขอแรงเขาให้มาช่วยทำเอาดินโคลนเนี่ยแทนปูนซีเมนต์ไม่มีปูนซีเมนต์สมัยนั้น ก็จะมาก่อเป็นถ้ำนี้เอาไว้ ก่อเป็นถ้ำดิน เอาหินเอาดินโคลนเอาฟางอะไรมาขยำใส่กันแล้วก็ก่อเป็นถ้ำที่ที่เหลืออยู่ทุกวันเนี่ย ที่ท่านทำเองกับหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสา เดี๋ยวเมื่อทำเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้ว หลวงปู่มั่นรู้สึกว่า ได้บำเพ็ญเกิดความสงบอยู่ในสถานที่ตรงนี้ คือไม่เคยเป็นจากที่ไหนมาก่อน คือปฏิบัติมาครั้งไหนก็ไม่เคยสงบเกิดปิติขึ้นอย่างนี้ เกิดความสว่างไสวขึ้นในจิตใจ จึงได้มีโอกาสเรียนหลวงปู่เสา ว่าผมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าผมเป็นอย่างนี้ผมปรากฏปิติแสงสว่างเกิดขึ้นระลึกเห็นบิดามารดาระลึกเห็นครูบาอาจารย์ ระลึกถึงพระอริยสาวกระลึกถึงพระพุทธเจ้ามันเย็นซ่านไปทั้งตัวสงบซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อน ถ้าเป็นอย่างนี้ ผมไม่คิดจะสึกอีกแล้ว ไปเรียนหลวงปู่เสา ถ้าเป็นอย่างนี้ขอให้ครูบาอาจารย์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ครูบาอาจารย์เป็นพยานผมจะไว้ชีวิตนี้ต่อพรหมจรรย์ ต่อหน้าหลวงปู่เสา ท่านปู่เสาก็จึงได้อนุโมทนา โอ้ดีแต่ท่าน มาปฏิบัติ นี้ไม่นานท่านก็ได้กำลังจิตกำลังใจ เกิดสมาธิอันแน่แน่เกิดปิติยินดีนี่เป็นสิ่งหาได้ยาก ดังนั้นเรื่องต่างๆให้ท่านดำเนินข้อวัดรักษาจิตอย่าให้เคลื่อน เป็นเรื่องหน้าที่ของญาติของโยมที่จะมาฟังเทศน์รับศีลฟังธรรมต่างๆผมจะรับอาสาเอง ให้ท่านดำเนินของท่านไป นะ จนหลวงปู่มั่นก็ว่าหลวงปู่เสาคิดว่าหลวงปู่มั่นนี่แน่แน่แล้วจนปฏิญาณปฏิญาณถวายพรหมจรรย์ต่อหน้าอาจารย์แล้วท่านก็คิดว่าคงแน่แน่แล้ว ก็เลย ให้แต่หลวงปู่มั่นอยู่ท่านก็ไป ก็เลยว่าบอกว่ามันเป็นปฐมวิปัสสนาของหลวงปู่มั่นก็อยู่ตรงนี้
เมื่ออายุพรรษาพอสมควรแล้ว มีโอกาสเดินทางมาพำนักและจำพรรษาที่กรุงเทพ ณ วัดปทุมวนารามหรือวัดสระปทุมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างนั้นท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้มีโอกาสไปศึกษาธรรมะกับท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันทร์สิริจันโท พระเถระนักปราชญ์ที่วัดบรมนิวาสเสมอ จากนั้นท่านพระอาจารย์มั่นได้ออกแสวงหาวิเวกปฏิบัติธรรมบำเพ็ญความเพียรในถิ่นภาคกลางเช่น ที่ถ้ำสาริกานครนายก ถ้ำไผ่ขวาง ถ้ำสิงโตเขาพระรามจังหวัดลพบุรี จนได้รับความกระจ่างในพระสัทธรรมของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยลำดับ ท่านพระอาจารย์มั่น มีความศรัทธาปรารถนาที่จะเผยแผ่พุทธธรรมแก่สหธรรมิกและพุทธศาสนิกชนทั่วไป จึงได้จาริกไปยังภาคอีสาน ภาคเหนือ ฟันฝ่าความยากลำบากด้วยความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว โดยมีพระภิกษุสามเณรมาขอศึกษาปฏิบัติธรรมกับท่านเพิ่มมากขึ้นตามกาลโอกาส สหธรรมิกและศิษยานุศิษย์ ที่ได้มาฟังธรรมรับการอบรมด้านการปฏิบัติสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน กับท่านพระอาจารย์เสากันตสีโล และพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่ในกาลสมัยที่ผ่านมา มีอาทิ พระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม วัดป่าสาลวันนครราชสีมา หลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกลองเพลหนองบัวลำพู หลวงปู่ดุลอตุโลวัดบัวพารามสุรินทร์ หลวงปู่ฟั่นอาจารโรวัดป่าอุดมสมพรสกลนคร หลวงปู่อ่อนยามสิริ วัดป่านิโครธารามอุดรธานี หลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอนแม่ปังเชียงใหม่ ท่านพ่อลีธรรมทโรวัดอโศการามสมุทรปราการ พระธรรมเจดีย์จูมพันธุโลวัดโพธิสมภรอุดรธานี หลวงปู่หลุยจันทสาโรวัดถ้ำผาบิ่งเลย หลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าโคกมน เลย พระอาจารย์กงมาจิรปุญโญวัดดอยธรรมเจดีย์สกลนคร หลวงปู่เทศเทศรังสี วัดหินหมากเป้งหนองคาย หลวงปู่สามอกินจโนวัดป่าไตรวิเวกสุรินทร์ พระอาจารย์วันอุตโม วัดถ้ำอภัยดำรงธรรมสกลนคร พระอาจารย์จวนกุลเชษโถ วัดเจติยาคีรีวิหารภูทอกหนองคาย พระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโรวัดป่าแก้วสกลนคร หลวงปู่สิงห์พุทธาจาโรวัดถ้ำผาปล่องเชียงใหม่ หลวงปู่แว่นธนปาโลวัดถ้ำพระสบายลำปาง หลวงพ่อชาสุภัทโทวัดหนองป่าพงอุบลราชธานี อาจารย์พระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดอุดรธานี หลวงปู่ล่าเขมปัตโตวัดภูจ้อก้อมุกดาหาร พระอาจารย์วิริยังสิรินทโร วัดธรรมมงคลกรุงเทพมหานคร พระอาจารย์สมชายทิตวิริโยวัดเขาสุกิมจันทบุรี พระอาจารย์กิ ธรรมุตตโมวัดสนามชัยอุบลราชธานี พระอาจารย์บุญเพ็งเขมาพิละโตวัดถ้ำกลองเพลหนองบัวลำพู ตลอดจนพระเถระสำคัญอีกหลายองค์ ที่เป็นสหธรรมิกและสานุศิษย์ของท่าน ซึ่งต่างก็เป็นกำลัง ในการขยายกองทัพธรรมพระกรรมฐาน ให้แผ่ไพศาลไปทั่วสารทิศ
ในขณะที่หลวงตา อยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นนั้นอันนี้พูดถึงความรู้สึกของหลวงตาก่อน ความรู้สึกนั้นความหลวงตาว่า สำหรับท่านพระอาจารย์มั่นสิ่งที่ท่านไม่รู้ สิ่งที่ท่านไม่เห็น แล้วก็ สิ่งที่ท่านไม่เข้าใจ รู้สึกว่าท่านพระอาจารย์มั่นจะไม่มี แล้วก็สิ่งที่อยู่เหนือท่าน ในความรู้สึกของหลวงตาก็ว่า ไม่มีท่านอยู่เหนือหมด อันนี้เป็นความรู้สึกสำหรับหลวงตา ในโลกนี้นะสิ่งที่ท่านไม่รู้สิ่งที่ท่านไม่เห็น และสิ่งที่ท่านอยู่ใต้ไม่มีท่านอยู่เหนือหมด อันนี้คือความรู้สึกของหลวงตา ที่ที่ที่ได้สัมผัสอยู่กับท่านเป็นเวลาหกปีกิจวัตรประจำวันก็ สำหรับสาธารณะทั่วไปมันก็ พอรุ่งอรุณขึ้นมาแล้วก็บรรดาเพื่อนผู้สูงสามเณรมันก็ พากันนำบริขารลงไปสู่ศาลาโรงฉัน แต่สำหรับท่านพระอาจารย์มั่นนั่นนะ ท่านจะยังไม่ออกมาจากกุฏิ เพราะเพราะว่าท่านจะออกมาตามเวลา คือเวลา หกนาฬิกาตรงท่านจึงจะออกมา พอออกมาแล้วท่านทำสรีระกิจ เรียบร้อยแล้วท่านก็ไปเดินจงกรม อันนี้เป็นกิจวัตรของท่าน พอถึงเวลาสมควรแล้วท่านก็ขึ้นมาที่ศาลาแล้วก็ครองผ้าครองผ้าเสร็จแล้วก็นำคณะไปเที่ยวบิณฑบาต ตามเวลาปกติวิธีการสอนในเรื่องของท่านอาจารย์มั่นเนี่ยท่านมุ่งประโยชน์สามอย่าง คือมุ่งประโยชน์ในปัจจุบัน ให้คนทุกคนช่วยเหลือตัวเองตัวเองได้ในการครองชีพ อันนี้มุ่งมัน ข้อที่หนึ่งส่วนข้อที่สองนั้นให้มีศีลธรรม คือให้ตั้งอยู่ในการบำเพ็ญทาน แล้วก็ให้รักษาศีลให้จำเริญภาวนาอันนี้เป็นคำสอนของท่านประจำอยู่ สำหรับเป็นคำสอนสาธารณะทั่วไปแก่ประชาชนทั่วไป
ณสถานที่แห่งนี้ มีความสงบเย็น ท่ามกลางแมกไม้ธรรมชาติ เป็นธรรมอุทยานกลางพระนคร ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันไพศาลเพื่อพุทธศาสนิกชนจักได้ปฏิบัติธรรมเจริญจิตภาวนาสัมมาปฏิบัติตามพุทธวิธีณสัปปายสถานงาม ศาลาพระราชสภา วัดปทุมวนารามราชวรวิหารถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพณธรรมสถานแห่งนี้มีการอบรมธรรมปฏิบัติเป็นประจำทุกวัน วันละสามเวลาคือ เจ็ดถึงแปดนาฬิกา สิบสองถึงสิบสามนาฬิกา และ สิบเจ็ดถึงยี่สิบนาฬิกา สำหรับในวันอาทิตย์จักได้อาราธนาพระวิปัสสนาจารย์พระเถรานุเถระจากจังหวัดต่างๆมาแสดงธรรมเป็นกรณีพิเศษ ในช่วงเวลา สิบสามถึงสิบห้านาฬิกาเดือนละสองครั้ง สอบถามรายละเอียดได้ที่ มูลนิธิศาลาพระราชศรัทธาโทรศัพท์ สองห้าสามแปดแปดสองสอง และ สองห้าสองห้าสี่หกห้า